Always ready.
สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ วันปีใหม่ วันที่หนึ่งมกราคมได้มาเจอน้อง Beatrice Elena โชคดีอะไรขนาดนี้เนี่ย ไม่ได้ตั้งใจ
I'm always ready.
มาเจอที่เมืองคูต้านะครับอ๋อเดี๋ยวเวลาอีกห้าสิบนาที ก็โอเคครับอ๋อน้องบีทริสเคยพูดตอนที่ได้เจออธิบาย ตอนที่น้องเข้ามาใหม่
Oh, I love to watch the waves dance.
ของ การปรับปรุงระบบเซิร์ฟ เดือนพฤศจิกายนนะครับ โอเค <laughs> ได้มาเจอน้องแล้ว โอ้ย สายอ่า
You won't find a sailor like me anywhere.
เออภาษาพูดก็ยังเหมือนเดิมนะครับ
I'm always ready.
แต่เสียงนี้ไม่เหมือนเดิมนะเออเป็นทางด้านแม่ค้าอาหารนะครับ ภาษาลาตินเลเวลห้าภาษากรีกเลเวลสามนะครับ เคยดู แต่เราดู
Ah,
อะไรที่มันน่าน่าสนใจนะนี่
I love to watch the waves dance.
เพิ่มการขายอาหารขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เออ ด้านเน้นด้านการขายอาหาร อันนี้ก็ Medicine ก็เพิ่มพลังชีวิตลูกเรือนะ ลดราคาอาหาร Seasoning
Ah, I love to watch the waves dance.
เพิ่ม ปริมาณ เอ่อ ด้านปืนใหญ่ขึ้น Critical นะครับ อ่า นี่อะไรเนี่ย ลดการใช้ค่ามิตตี้ลง หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเจรจาด้านปริมาณนะครับ
Ah,
เอ่อ แลกเปลี่ยนสินค้าด้านปริมาณ
I love to watch the waves dance.
โอ้โหดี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  เลเวลสามสิบด้วย ไม่ยาก เอ่อ เพิ่มแรม critical โอ้ เลเวลเก้าสิบ <laughs> เพิ่มราคาขายขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ higher price เลยนะ เออ แต่ว่า
Ah,
ปั้นถึงเลเวลเก้าสิบเลยนะอืม
I love to watch the waves dance.
ความฝัน ความฝัน มันจะได้ไหมเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ seasoning นะครับ ลดราคา อันนี้ก็ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน อ่า เดี๋ยวทำพรีเมียม อ่า ต้อง ต้องสะสมไปเรื่อยๆนะ
I'm always ready.
ครับ สะสมทำโปรโมทให้มันเต็ม เออ ยุทธนาวี Siege Action เลเวลหนึ่ง เพิ่มพลังมารีเลเวลสอง โอ้ เพิ่มเป็นกลุ่มเลย ดีดีดี
I'm always ready.
โอ้ อันนี้ก็บังคับหยุดสู้กันตัวต่อตัวนะครับ อ่า ออกมาเลย <laughs> เดี๋ยวดูใหม่ ดูดูใหม่ ดูใหม่
You won't find a sailor like me. You won't find a sailor like me.
อ่า ลูกเต็มตัวนะ ครับ
Ah, I love to watch the waves dance.
<laughs> น้องชอบทำขนมด้วย เป็นความฝัน ไม่มี ไม่มี Relation Mate นะครับอ่าเราต้องลุ้นเอาเลยอยู่ตั้งหลายเมืองอยู่กระจายกระจายเนี่ย แล้วก็ต้องหาตามเมือง
I'm always ready.
ที่ น้อง เขาบอกไว้ในตอนปรับปรุงระบบนะครับ ก็มีเมืองนาเทส เมืองบอนดอก เมือง เอ่อคูต้า เมืองลิสบอนอะไรโอ้ ไม่รู้ผมสลับไปหรือเปล่านะ
I'm always ready.
ก็มาเจอ น้อง
You won't find a sailor like
<laughs> เอาละ ครับมาลุ้นว่าจะจ้างไงผมทำความสัมพันธ์ เจรจาสปอนเซอร์เรียบร้อยแล้ว สามสิบหก ล้านมาดูครับ โอเค
I think this is as far as we go.
เย้ เหลือสามสิบสอง ล้านอีกรอบหนึ่ง ตรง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 หนึ่งสองสาม
I think this is as far as we go.
ไอ้ ย่าสามสิบ สองล้านอีกรอบหนึ่ง เอาเลย
I think this is as far as we go.
เอ้ยย่า เอ้ยย่าอ่าอ่า เราก็ ทำให้มันนั้นนะครับ เอามาครับหนึ่งสองสาม
I think this is as far as we go.
ไอ้ไม่ ได้อีกเหรอ โอ้ย ดีนะที่ผมสะสมอันนี้เอาไว้นะไม่นั้น ลำบากเลย อ๋อเดี๋ยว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 เรามีเราแบบเรามีเรื่องแบบนี้ด้วย อ่ามีใครอยู่ในนี้บ้างอ๋อ Beatrice Elena อยู่คน เดียวแล้วเนี่ย
You won't find a sailor like me anywhere. I'm always ready.
เอาครับ เอาเลย เอ๊ได้แล้วครับ โลเสียไปร้อย ร้อยกว่าล้านอยู่ โอเค ก็ขอทุกท่านมีความสุขปีใหม่นะครับอ่าแล้วก็ได้เมดคนใหม่ฉลองปีใหม่เลยเนี่ย อ่าหลังจากที่ได้ Beatrice Elena ที่เจอใน โรงแรมนะครับเอ่อทำการจ้างเรียบร้อยแล้วก็ อยู่ๆก็ขึ้น flash sale ขึ้นมาเลยนะครับ flash sale นี้มีเวลาสองชั่วโมงนะครับ ต้องใช้ ถ้าจะสนใจแล้วก็มา up level up ความสามารถของน้องเอเลน่า ก็ต้องใช้เพชรแดง สองพันสิบ เพชรแดง <laughs> เรามาดูกัน จะมี Common Contact นะครับ เอาให้เต็มเลยร้อยกว่า ร้อยห้าสิบ เลยนะครับ อืม น่าสนใจ น่าสนใจ ไม่ต้องไปปั้นเสียเวลาไปหานะ หายากหาเย็นนะครับ Common Contact เนี่ย เออ ให้มาเลยนะ แล้วก็ราคาก็เวอร์อยู่นะ สามสิบ Common Contact ระดับ Superior มันก็ ราคาสูงเหมือนกันเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าราคาใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีเหรียญต่างๆ อืม หนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญ ระดับ A นะครับ มียาให้ยาธรรมดา หนึ่ง ระดับ B แล้วก็ระดับ A มาอีกอันหนึ่งอ่า แล้วก็ ยาเพิ่มประสบการณ์นะครับ <laughs> ถ้าสนใจก็ ช่วยได้เลย <laughs> โอ้มีเวลาตัดสินใจสองชั่วโมงนะครับ <laughs> flash sale ขึ้นมากระทันหันเลยเนี่ย โอเคครับ มีอะไรน่าสนใจผมก็มา เล่นให้ชมนะครับ วันนี้สวัสดีครับ